ชมครับเรื่องของการเดินทางเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ชิดกับตัวเรามากที่สุดนะครับใครๆก็ต้องเดินทางถูกต้องไหมครับท่านผู้ชมล่ะเดินทางด้วยขนส่งมวลชนอะไรกันบ้างหรือเดินทางด้วยรถส่วนตัวคุ้มไม่คุ้มยังไงถูกแพงยังไงส่งความเห็นให้เราหน่อยนะครับคือยุคนี้สมัยนี้เนี่ย10 บาท 20 บาทของเรามันไม่เท่ากันเนี่ยเรื่องของระยะทางก็เรื่องหนึ่งครับเงินในกระเป๋าของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันและไม่นับรวมในกรุงเทพในต่างจังหวัดคำว่าคุ้มไม่คุ้มเนี่ยมันนิยามได้ต่างกันนะ
ตอนนี้มีคุณผู้ชมเริ่มที่จะพูดคุยกันเข้ามาบ้างแล้วนะคะ บางท่านบอกว่าจ่ายค่าเดินทางวันละ200 บาทเนี่ยต้องมีเงินเดือนเท่าไหร่ <laughs> บางคนก็บอกว่าค่ารถไฟฟ้าแพงจริงๆ น่าจะต้องปรับหน่อยอาจจะดีขึ้น แล้วก็บางท่านบอกว่ารถขสมก.รอนานเหลือเกินนะคะเวลารัฐออกนโยบายมาแต่ละครั้งก็ถูกตั้งคำถามมาโดยตลอดค่ะว่าคนที่ได้ประโยชน์นั้นอาจจะกระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลหรือไม่นโยบายอุดหนุนค่ารถเมล์รถไฟฟ้าของรัฐบาลภูมิใจไทยก็เช่นเดียวกัน คนในเมืองใหญ่ๆซึ่งอยู่ตามต่างจังหวัดอาจจะไม่ได้มีตัวเลือกมากนักก็ต้องแบกรับภาระค่าเดินทางนะคะพวกเขาต้องการการพัฒนาระบบขนส่งเช่นเดียวกันให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ชั่วโมงเร่งด่วนหลังเลิกเรียนนี่เป็นช่วงเวลาที่สภาพการจราจรบนถนนสายหลักในเขตเทศบาลนครขอนแก่นหนาแน่นติดขัดค่ะชาวจังหวัดขอนแก่นบางส่วนใช้รถยนต์ส่วนตัวหรืออาจจะเรียกรถจากแอปพลิเคชันนะคะแต่ว่ารถโดยสารสาธารณะที่โดยปกติคนขอนแก่นโดยเฉพาะนักเรียนและผู้มีรายได้น้อยพึ่งพาจำนวนมากก็คือรถสองแถวแต่นับตั้งแต่ช่วงหลังโควิด -19 ค่ะ
ไปไหนต่อ หลัง 13ไปไหนไปเจ้าเลยหรือเปล่าหรือไปไหน
รถมีจำนวนน้อยลงทำให้ผู้โดยสารต้องรอนานขึ้น
เจอปัญหาเรื่องว่าผู้โดยสารมันไม่มีแล้วครับ มีก็น้อยครับ มันไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนนี่คือปกติเนี่ยก็พออยู่ได้ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ไหวแล้วมีแต่พวกรถแจ๊บรถอะไรเอาไปกินหมดเลย สมมติว่าเซ็นทรัลเราเคยได้มาจากบขสจากเซ็นทรัลมาบขส3ก็ไม่มีเลยครับเดี๋ยวนี้ ไม่มีแม้แต่คนเดียวบางวันนะ แล้วมันก็มีรถอันมอเตอร์ไซค์เนี่ยขนมา ขี่มาคนเดียวคนเดียวก็ขี่มาส่งกลับไปมันก็ได้อีก
ขอนแก่นมีรถเมล์ติดแอร์หรือว่าซิตี้บัสนะคะซึ่งตอนนี้ก็กำลังประสบปัญหาขาดทุนคนขับรถมองว่าการให้บริการรถโดยสารสาธารณะควรมีคุณภาพลดภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็ต้องปลอดภัยซึ่งทั้งหมดนี้ต้องได้รับการส่งเสริมจากภาครัฐค่ะ
อย่างการขนส่งมวลชนท้องถิ่นเนาะอย่างแต่ละจังหวัดเนี่ยถ้าจะให้มันอยู่รอด ภาครัฐต้องเข้ามาช่วยเหมือนรถไฟฟ้ากรุงเทพ ใช่ไหมพากันโอดโอยว่ามันแพงแพงค่าครองชีพต่างจังหวัดค่าครองชีพก็แพงเหมือนกันใช่ไหม อันนั้นยังช่วยยังมีโครงการ รถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายแล้วอย่างนี้ เราไม่ได้ว่า ให้มา support ยังไงอย่าง แต่ละจังหวัด มีภาษีท้องถิ่นใช่ไหมทางอบจทางนี่ต้องเทศบาล ต้องเข้ามา support ททท.ในการท่องเที่ยวต้องเข้ามา support ช่วยเหลือ
ไม่ต่างจากที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับขนส่งสาธารณะที่มีอยู่อาจจะยังไม่ตอบโจทย์การเดินทางครับมีรถแดงหรือว่ารถสองแถวแต่ก็ไม่ได้วิ่งแบบประจำทางนะครับมีรถเมล์ RTC หรือว่า City Bus ให้บริการก็ให้บริการแค่2สายหลักเท่านั้นครับมีรถโดยสารระหว่างอำเภอนะครับรถเหลืองรถ ขาวมีหลายเส้นทางครับแต่ความถี่น้อยมีรถ EV Bus ของอบจ.เชียงใหม่ครับค่าโดยสาร 20 บาทต่อเที่ยวที่อยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมนะครับคาดว่าจะให้บริการได้กลางปีหน้า นี่ก็กลายเป็นความหวังที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวเชียงใหม่ครับ
เรามีการผลักดันจากภาคเอกชนนะครับแล้วก็ภาคประชาชนนะครับดังนั้นเนี่ยพอมี3ส่วนหลักเนี่ยนะครับ ก็จะน่าจะสามารถสะท้อนเสียงให้ถึงภาค ราชการที่อยู่ในส่วนกลางนะครับในการที่จะผลักดันนะครับในการ โดยเฉพาะกระทรวงคมนาคมเนี่ยนะครับในการที่จะผลักดันงบประมาณต่างๆมาสนับสนุนนะครับระบบขนส่งสาธารณะหลักในเมืองเชียงใหม่นะครับให้การเดินทางเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
หมายถึงรถไฟฟ้า
ใช่ครับ
อันนี้ก็ยังเป็นความหวังอยู่
เป็นความหวังครับ
ในมุมชาวเชียงใหม่ครับก็ต้องการนโยบายลดภาระค่าเดินทางเหมือนกันนะครับเสนอว่ากลุ่มเปราะบางอย่างผู้พิการผู้สูงอายุควรได้ใช้บริการขนส่งสาธารณะฟรีครับและรถ EV Bus ควรมีวัตถุประสงค์เพื่อบริการสาธารณะไม่ใช่หวังผลกำไรครับ
คืออยากจะให้ทำจริง พูดจริงทำจริง มาตรงเวลามีที่จอดรถปลอดภัยอะไรแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่ว่ามาตอนเช้า8 โมง 9 โมงพอ10 โมงถึงเที่ยงไม่มีละ แต่ถ้าว่าตามที่เขาพูดนะ จะดีมากค่ะ
อีกหนึ่งเมืองใหญ่ค่ะอย่างภูเก็ตนะคะภูเก็ตมีรถ EV ของอบจ.ค่าโดยสาร 15 บาทตลอดสายค่ะและเปิดให้นักเรียนผู้สูงอายุพระสงฆ์และผู้พิการนั่งฟรีแต่ว่ารถก็มีจำนวนจำกัดแล้วก็ยังไม่ครอบคลุมเส้นทางทำให้คนส่วนใหญ่ยังต้องใช้รถยนต์ส่วนตัวชาวภูเก็ตบอกว่าต้องการให้รัฐบาลสนับสนุนโครงการขนส่งมวลชนรูปแบบใหม่เพื่อเป็นทางเลือกค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถขนส่งจำนวนนักท่องเที่ยวปีละ 13 ล้านคนโดยประมาณตอนนี้จากข้อมูลนะคะ แล้วก็น้อง ประชากรแฝงด้วยนะคะขึ้นไปเดินทางข้างบนได้เนี่ย ปริมาณรถข้างล่างจะน้อยลงทันที นะคะ เราเรียกว่า ขนส่งมวลชนแบบรถไฟฟ้า ลอยฟ้านะคะ หนูว่ามันให้ประโยชน์กับคนที่ ใช้และคนที่ไม่ได้ใช้ด้วย นะคะ ซึ่งตรงนี้ภูเก็ตยังไม่เคยได้รับ การสนับสนุนค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าหัวเมืองใหญ่ๆแต่ละพื้นที่มองไปในทิศทางคล้ายๆกันคือต้องการการสนับสนุนจากภาครัฐนะคะไม่ว่าจะเป็นรถ EV Bus รถไฟฟ้ารางเบารถไฟลอยฟ้าซึ่งไม่เพียงจะช่วยลดภาระให้กับคนท้องถิ่นลดค่าเดินทางระหว่างเมืองแต่อีกด้านหนึ่งช่วยอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวด้วยและต้องการการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนที่ไม่ใช่เฉพาะแค่กรุงเทพและปริมณฑลเท่านั้นค่ะ